สวัสดีครับ วันนี้Android TV Box ไทยเราจะพาท่านมาชมการรีวิว กล่อง Android รุ่น Zidoo ยี่ห้อ X1 นะครับ เป็นการรีวิวคร่าวๆนะอันนี้คือหน้าจอ Home Screen ของ Zidoo X1 นะครับ บนสุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของชื่อเมืองและก็อุณหภูมินะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขการตั้งค่าได้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็น shortcut ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน นะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นแอปหลักๆ อย่าง Kodi File Explorer หน้าจอการเข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆ Setting แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์นะฮะ ส่วนมุมล่างขวาเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi การเชื่อมต่อจากพวก external hard disk USB หรือว่า SD card นะครับ รวมไปถึงการเชื่อมต่อผ่าน LAN เป็นไอคอนหลักๆ การเปลี่ยนชื่อเมือง คลิกเข้าไปนะฮะ ก็จะโหลด ก็ให้เราเลือก เนี่ยนะฮะ ลองเลือกดูนะครับ จนเจอประเทศไทยแล้วก็ตั้งชื่อเมือง เลือกเมืองเลือกจังหวัดเอานะครับ ในส่วนของตรงนี้shortcut หน้าจอเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นแอปที่เราชื่นชอบได้นะครับ สมมติว่าเราจะเปลี่ยนจากอัปเดตเป็นแอปอื่นเนี่ย กดค้างไว้นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยน เป็นแอปอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับ ในส่วนของตรง shortcut key นี่คือการตั้งค่า shortcut ให้กับรีโมทของเรานะฮะ ตัวรีโมทเนี่ยจะมีปุ่มลัดอยู่ 3 ปุ่ม คือสีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน เราสามารถเพิ่มแอปที่เราชื่นชอบได้นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้เนี่ยเวลาที่เรากดปุ่มเดียวในรีโมทเนี่ย จะเข้าสู่แอปที่เราตั้งค่าไว้เลย เช่นสีแดงเป็น YouTube สีเขียวอาจจะเป็นTV Thailand อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เราสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเช่นกัน ครับผม ในส่วนของไฟล์ Explorer นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้สำหรับ ด้านซ้ายมือเนี่ยสำหรับเปิดไฟล์จากพวก USB หรือว่า External Hard Disk ของเรานะฮะ ในส่วนของการ Setting เนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆ เช่น Wi-Fi Ethernet การตั้งค่าเกี่ยวกับเสียง แล้วก็ ในส่วนของการตั้งค่าของ การแสดงผลก็คือหน้าจอนั่นเอง ตั้งค่าความละเอียดและก็ อื่นๆนะครับ การเข้าสู่เว็บเบราว์เซอร์นะฮะ อันนี้เป็นตัว default browser มา คุณสามารถไปโหลดพวก Google Chrome หรือ Firefox ได้นะฮะ หากคุณไม่ชอบตัวนี้ หน้าจอแอปพลิเคชันเข้าสู่แอปต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมี Google Play มาโหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปดูถึงการสตรีมมิ่งพวกทีวีออนไลน์ พวกหนังกันดูนะครับ ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน ลองสตรีมมิ่งทีวีออนไลน์ดูนะครับ
เนี่ยค่ะ ดีออก็ติดต่อไม่ได้
ภาพระดับ HD นะครับ แล้วก็ค่อนข้างลื่นทีเดียว
ตอนนี้เหลือเวลามากแล้วนะคะ หรือว่า
ในจุดที่ทำการทดสอบเนี่ยอยู่ห่างจากเราเตอร์ประมาณ
ติดอยู่ที่ใจลิต้าคะ
10 เมตรนะฮะ
ลิต้าครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจทีเดียวนะฮะ
พันกับศาสตร์เพราะฉะนั้นศาสตร์เนี่ยก็คือ การเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขโดยเฉพาะ
ครับ
การเรียนรู้กับตัวเลขก็คือการเรียนรู้กับธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีผลสัมพันธ์กับมนุษย์และกับธรรมชาติทั้งหมด
อืม ค่ะ คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่มาของมันก็คือเกิดจากเรื่องของการคำนวณหรือตัวเลขอะไรล้วนๆ
ต่อไปเดี๋ยวลองดู พวกสตรีมมิ่งในส่วนของกีฬาหรือหนังกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นในส่วนของการสตรีมมิ่งกีฬานะฮะ
ได้เปิดครับเฟรเซอร์แคมเบล จอห์นเอเชียก็จะมาลุ้นลูกโหม่งเช่นเดียวกันนะครับ เจมส์แมคเคลน เปิดไซด์ลูกนี้มายังรับไว้ได้ครับบอยเชคเชสนี่
ถือว่าเรื่องความลื่นนี่ใช้ได้เลยนะครับผม
เปิดได้ลุ้นทีเดียวครับ
ในส่วนของหนังเนี่ย ลองมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ ฉันเห็นตัวฉันเอง แล้วทำไมคุณถึงผลักไสไล่ส่งผม เพราะฉันเห็นตัวเองมากเกินกว่าจะรับได้
เขารู้เขาอ่อยเหยื่อพ่อเราต้องยกเลิกแผนการ
งานนี้ต้องเสี่ยงเดิมพัน
ก็ถือว่าในเรื่องของการสตรีมมิ่งก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับ ราคานะฮะก็ถือว่าเป็นกล่องที่ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แล้วเมื่อกี้เหมือนผมจะลืมแนะนำในส่วนนี้ไป อันนี้เป็น Zidoo RC นะครับ เป็นตัวแอป Remote Control สำหรับ เปลี่ยนสมาร์ทโฟน Android ของคุณให้กลายเป็นรีโมทนะครับ สแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมได้เลย หลังจากนั้นเราก็เชื่อมต่อ สมาร์ทโฟนของคุณเข้ากับWi-Fi จุดเดียวกับที่เราเชื่อมต่อของกล่อง Zidoo X1 นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ ในส่วนของตัวนี้ EasyCast เนี่ย EasyCast ก็จะรองรับการ ส่งหน้าจอจากอุปกรณ์ iPhone AirPlay Mirror นะฮะ จาก iOS ขึ้นสู่หน้าจอทีวีผ่านตัวกล่องได้เลยเช่นกัน ก็ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวกล่อง Zidoo X1 แบบคร่าวๆไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ